การใช้งานเลเยอร์ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันก่อนค่ะว่าเลเยอร์เป็นอะไร ขอให้จินตนาการถึงปกใสนะคะ สมมติอันนี้คือปกใสนะ แบบนี้ค่ะ นี่คือปกใสแผ่นที่ 1 นะคะ1เลเยอร์เท่ากับปกใส1แผ่นนะคะ แล้วก็จะมีเลเยอร์ที่ 2 เกิดขึ้นมาก็จะทับกันไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ในแต่ละเลเยอร์นะคะ สามารถ ระบายสีลงไปได้วางรูปภาพหรือพิมพ์ข้อความลงไปได้นะคะ เลเยอร์ที่ 1 จะอยู่ด้านล่างสุดค่ะ แล้วก็จะทับกันไปเรื่อยๆนะคะ เลเยอร์ด้านบนที่สุดจะทับทุกเลเยอร์ที่อยู่ด้านล่างเลยค่ะ เดี๋ยวลบอันนี้ออกไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ ข้อดีของการใช้งานเลเยอร์นะคะ ก็คือนี่เลย สมมุตินะคะ ตอนนี้เปิดทั้ง 3 รูปเลยนะ แล้วเราเลือกเลเยอร์ที่มีข้อความเขียนว่าการดูดสีอยู่ค่ะ สมมุตินะคะ เราเผลอลบ ส่วนอื่นที่เราไม่ต้องการอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะไปโดนเลเยอร์อื่น เช่น ไม่ต้องกังวลว่ารูปภาพ ผู้หญิงคนนี้จะโดนลบไปด้วยนะคะ ก็คือมันจะสามารถลบได้แค่นี้ค่ะ คำว่าการดูดสีนะคะแบบนี้ มาดูกันค่ะ เลเยอร์จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่มีเลข3ขึ้นเพราะว่าในไฟล์งานนี้มีทั้งหมด3เลเยอร์ค่ะ คลิกเปิดขึ้นมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เลเยอร์ที่ 1 ก็เป็นภาพผู้หญิงคนนี้นะคะ เลเยอร์ที่ 2 ก็จะเป็นพื้นหลังสีเหลืองนี่ค่ะ และเลเยอร์ที่ 3 นะคะ ข้อความคำว่าการดูดสีค่ะ ตรงตานี้นะคะ เราสามารถปิดได้ค่ะ ถ้าปิดปุ๊บ นี่ค่ะ เลเยอร์ก็จะมองไม่เห็นหรือไม่แสดงผลนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ จะเห็นว่าภาพผู้หญิงอยู่ด้านล่างสุดถูกไหมคะ แล้วก็มีสีเหลืองอยู่ข้างบน สีเหลืองก็จะทับภาพผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วที่อยู่ด้านบนสุดก็คือข้อความการดูดสีค่ะ ก็คือจะทับทั้งรูปภาพผู้หญิงคนนี้ ทับทั้งสีเหลืองแบบนี้ค่ะ ตรงที่เราเห็นเป็นตารางแบบนี้นะคะ ก็คือความโปร่งใสค่ะ ให้จินตนาการว่าอันนี้คือแผ่นใสเฉยๆนะคะ แล้วก็มีคนเอาปากกาเมจิมาเขียนคำว่าการดูดสีค่ะ ก็คือ ส่วนที่ไม่ได้ถูกเขียนนะคะ แล้วก็ยังสามารถมองลอดไปเห็นสิ่งอื่นได้อยู่ค่ะ แบบนี้ วิธีการใช้งานนะคะ เริ่มจากดูตรงนี้กันค่ะ ปุ่มบวกตรงนี้นะคะ ก็คือสร้างเลเยอร์ใหม่แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ปุ่มนี้นะคะ เราก็สามารถคัดลอกเลเยอร์จากอันนี้ได้นะคะ เช่น เราต้องการคัดลอกเลเยอร์ที่ 3 นี้นะคะ ก็ให้เลือกเลเยอร์ที่ 3 ค่ะ เลเยอร์ที่ถูกเลือกนะคะ จะมีนี่ค่ะ แถบสีฟ้าๆขึ้นแตกต่างจากเลเยอร์อื่นที่ไม่ถูกเลือกนะคะ แล้วเราก็คลิกตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นคัดลอกเลเยอร์นะคะ ก็จะได้เลเยอร์ที่ 4 ขึ้นมา แต่ว่าจะเหมือนเลเยอร์ที่ 3 เปี๊ยบเลยค่ะ ลองดูนะคะ ลองปิดเลเยอร์ที่ 3 ดูก็จะไม่เห็นความแตกต่างของภาพนี้เลยนะคะว่าเฮ้ยมีอะไรหายไปหรือเปล่า เพราะว่าเลเยอร์ที่ 3 กับเลเยอร์ที่ 4 เหมือนกันค่ะ ลองปิดเลเยอร์ที่ 4 ดูก็เหมือนกันนะคะ แบบนี้ อันนี้จะเป็นเหมือนการพลิกค่ะ เดี๋ยวลองคลิกให้ดูนะคะ แบบนี้ อันนี้คือจะพลิกทั้งภาพเลยนะคะ ก็คือทุก layer เลยแบบนี้ค่ะ อันนี้คือมุมมองปกตินะคะ ส่วนที่เห็นได้ชัดก็น่าจะเป็นข้อความนี่ค่ะ เหมือนเราถือกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมาด้านหน้าก็มีข้อความปกติใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของอันนั้นค่ะ เหมือนตอนเด็กๆที่เราชอบเอามาส่องเล่นนะคะ ที่ตัวข้อความต่างๆเหมือนกับด้านนะคะ แบบนี้ อีกแบบหนึ่งก็คือเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะสลับบนล่างนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ จากตรงนี้นะคะที่อยู่ด้านบนก็ลงมาอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเราสมมตินะคะ เราต้องการลบ layer ที่ไม่ต้องการออก แล้วก็คลิก layer นั้นได้เลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็เลือกถังขยะตรงนี้นะคะ layer ที่เราไม่ต้องการก็จะถูกลบหายออกไปเรียบร้อยค่ะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ ที่มีลูกศรชี้ลงแล้วก็มีแผ่นเหมือนทับกัน2แผ่นนะคะ ก็คือการรวม layer ค่ะ เช่น layer ที่ 2 กับที่ 3 เราต้องการให้รวม โดยจะรวม layer ที่อยู่ด้านล่าง layer ที่เราเลือกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เราเลือก layer ที่ 3 อยู่ ถ้าเกิดคลิกรวม layer ตรงนี้นะคะ layer ที่ 3 กับ layer ที่ 2 ก็จะถูกรวมเข้าด้วยกันแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ ถ้าเกิดมันถูกลบนะคะ คราวนี้ก็หายไปแล้วค่ะ เพราะว่า layer ถูกรวมเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะคะ กับเมื่อกี้ที่เราลองเล่นดู แต่ว่าอันนี้คือเฉพาะ layer ค่ะ จากเดิมที่ฝั่งนี้คือจะมีการพลิกทั้งรูปเลยนะคะ แต่อันนี้คือเฉพาะ layer ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่า layer ที่ถูกหมุนจะมีแค่ layer ข้อความการดูดสีเท่านั้นค่ะ แบบนี้ การหมุน layer แนวตั้งก็เหมือนกันนะคะ แบบนี้ค่ะ layer ก็จะลงมาอยู่ตรงนี้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคลิกให้ขึ้นไปด้านบนเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ ต่อมาค่ะ ปุ่มนี้นะคะก็คือเคลื่อนย้ายค่ะ เมื่อกี้คือเราเลือกเฉพาะ layer การดูดสีใช่ไหมคะ layer ที่จะถูกเคลื่อนย้ายก็เฉพาะมีข้อความการดูดสีแบบนี้ค่ะ พอเราเคลื่อนย้ายปุ๊บเราต้องการให้ข้อความย้ายไปตรงนี้แทน แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกตรงนี้ได้เลยค่ะ เรียบร้อย ตรงนี้จะเป็นการสลับสี layer นะคะ ยกตัวอย่างเช่น นี่ค่ะ จากสีเหลืองนะคะ จะกลายเป็นสีน้ำเงินหรืออันนี้ค่ะ จากเดิมนะคะที่สีดำอยู่ด้านบนแล้วจะเห็นว่ามีสีขาวอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ เมื่อเราคลิกสลับสี layer ปุ๊บเป็นไงคะ สีขาวก็จะอยู่ด้านบนแทนแบบนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นการเคลียร์ layer นะคะ ก็เหมือนการลบทุกอย่างออกจาก layer ที่เราเลือกค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะ ข้อความการดูดสีก็จะหายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขยับการดูดสีให้มาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ เรียบร้อย ถ้าในกรณีนะคะที่เราต้องการสลับ layer เช่น อยากให้แถบสีเหลืองเนี่ยไปอยู่ด้านบนการดูดสีแทนก็สามารถ เอานิ้วแตะค้างไว้นะคะ แล้วก็เลื่อนไปด้านบนแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็เอานิ้วออกนะคะ layer ก็จะมีการสลับตำแหน่งกันเรียบร้อยค่ะ แบบนี้ อีกอันนึงที่น่าสนใจนะคะ ก็คือการตัดออกอันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะคลิกสร้าง layer ใหม่กันก่อนนะคะ แบบนี้แล้วก็ปิดข้อความการดูดสีไปก่อนค่ะ แล้วก็เลือกที่การตัดออกตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามีลูกศรชี้ลงมาแบบนี้แล้ว เราไปลองใช้บัตรกันค่ะ เอาเป็นสีน้ำเงินนะคะ จะได้เห็นชัดเจนขึ้น แล้วก็ระบายไปเลยค่ะ เห็นอะไรไหมคะ เดี๋ยวปรับขนาดให้ใหญ่ นี่ค่ะ จะเห็นว่า มีการระบายเกิดขึ้นนะคะ แต่ทำไมมันถึงไม่แสดง เรามาลองระบายตรงสีเหลืองบ้าง มันจะแสดงไหม นี่ค่ะ พอมาเปิดหน้า layer ดูนะคะ ก็จะเห็นว่าเราก็ได้ระบายนะ มันมีการแสดงผลใน layer แต่พอแสดงจริงๆปุ๊บ มันกลับแสดงแค่นี้ทำไม เพราะว่ามีการใช้การตัดออกนะคะ ลูกศรชี้ลงแบบนี้ เราสามารถใช้ในการทำลวดลายต่างๆได้นะคะ คือระบายอย่างเมามันสะใจเลยค่ะ แต่ก็ไม่เกินขอบเขตที่เราเลือกไว้นะคะ ช่วยให้การทำงานง่ายขึ้นค่ะ มันจะเหมือนการตัดส่วนที่ ไม่ใช่ต้นฉบับออกไปนะคะ สมมติอันนี้เป็นต้นฉบับใช่ไหมคะ อันนี้เป็นลูกของต้นฉบับ ลูกก็ต้องตามแม่นะคะ จะออกนอกขอบเขตไม่ได้ ถึงจะออกไปแต่ก็โดนตีกลับมานะคะ การแสดงผลก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ แม้จะเห็นร่องรอยความดื้อซนนะคะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่กับแม่แบบนี้ค่ะ ถ้าสมมุติเราเอาการตัดออกล่ะจะเป็นยังไง ก็จะแสดงผลแบบเต็มๆแบบนี้แล้วนะคะ แล้วถ้าเราต้องการเปลี่ยนชื่อ layer ล่ะ สมมุตินะคะทำงานหลายงานมากเลย ไอ้คันจะให้มาดู 1 2 3 แบบนี้บางทีมันก็ลายตาถูกไหมคะ เราก็สามารถมาดูที่จุด 3 จุดตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็คลิก เปลี่ยนชื่อ layer ค่ะ นี่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อ layer ที่ต้องการได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็คลิกปุ่มโอเคค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ชื่อ layer ของเราก็จะมีการเปลี่ยนเรียบร้อยค่ะ จากเดิมที่มีแค่ตัวเลขอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีชื่อหรือคำอธิบายด้วยว่า layer นี้มันเกี่ยวกับอะไรหรือไว้ใช้ทำอะไรนะคะ เพื่อตอนเราที่มีการทำงานที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น มีหลาย layer ทับกัน จะสามารถหาไฟล์งานที่เราต้องการแก้ไขหรือจัดการได้ง่ายขึ้นนะคะ